โรงเรียนบ้านโคกพระขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนโคกพระ
ก่อนอื่นขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนโดยสังเขปดังนี้
มา
โรงเรียนบ้านโคกพระตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน เก้าสิบสี่ ตารางวา
เสิร์ฟสา
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโคกพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ไม่เสริม
มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกพระหมู่ที่สี่
บ้านโรงเรียน
บ้านโคกพระหมู่ที่เก้า และบ้านน้อยหมู่ที่สิบสาม
สีชมพู
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน สิบสาม คน มีนักเรียนทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน
เข้มแข็ง
ด้านอาคารและสถานที่โรงเรียนบ้านโคกพระ ประกอบด้วย อาคารสำนักงาน อาคารอเนกประสงค์ โรงพยาบาล โรงอาหาร ห้องนิทรรศการ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
กันเป็นผู้นำมามากมาย
โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนบ้านโคกพระ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนบ้านโคกพระ ภายใต้การบริหารงานของนายหนูชวนมงคลคำชาว ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้
เศรษฐกิจพอเพียง
งานด้านวิชาการ
เลี้ยงชีวิต
โรงเรียนได้มีการพัฒนาหลักสูตร มีการศึกษาวิเคราะห์เอกสารหลักฐาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพปัญหา และความต้องการของสังคม ชุมชน และท้องถิ่น วิเคราะห์สภาพแวดล้อม และประเมินสถานภาพสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย คุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ติดตามประเมินผล
พร้อมใจ
และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง
ทุ่มงานสำคัญ
ด้านงานบริหารบุคคล
อ่านเขียน
ด้านการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา
เด็กไปรู้
เป็นภารกิจสำคัญ
ไปเรียน
ที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษา สามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา ให้เกิดความคล่องตัว
ต่างรู้
เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล
มามาก
บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ
โค รวม
มีขวัญกำลังใจ
พัฒนา
มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ
ศึกษา
ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ
สามัคคี
จัดทำแผนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา
ราคา เศรษฐกิจพอเพียง
มีการจัดทำรายงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการบริหารงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณภายในสถานศึกษา จัดสรรงบประมาณตามหลักเกณฑ์ ขั้นตอน และวิธีการจัดสรรงบประมาณ ตรวจสอบกรอบวงเงินงบประมาณที่ได้รับ วิเคราะห์กิจกรรมตามภารกิจงาน แผนงาน งานโครงการของสถานศึกษา เพื่อจัดลำดับความสำคัญ และกำหนดงบประมาณ จัดทำรายละเอียดแผนปฏิบัติงานประจำปี ที่สอดคล้องกับวงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร นำเสนอแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การเบิกจ่ายและการอนุมัติงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี
งามสง่า
ด้านการบริหารงานทั่วไป
ตาบสิน
มีการดำเนินงานธุรการ ศึกษาวิเคราะห์สภาพงานธุรการของสถานศึกษา และระเบียบกฎหมายแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง
สืบสาน
วางแผนออกแบบระบบงานธุรการให้มีประสิทธิภาพ
สี
โดยนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน
พระนั้น
มีการจัดการด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน